เอโยก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องภูมิ วันนี้ผมจะมาเล่นแกรนี่ Chapter 2 กันนะครับ วันนี้ผมจะเพิ่งมาเล่นครั้งแรกดูก่อน ผมก็จะเปิดโหมด Unlock ด้วยนะครับ เนี่ย Unlock แล้วก็จะเปลี่ยน Normal เป็น Easy ค่ะนะ พอดีว่าผมเล่นแล้วมันไม่ผ่านนะ ผมจะมาเล่น Easy แทน ผมเล่นไม่ผ่าน ผมก็ยังก็แปลกๆนิดนึงนะ เป็นไข้ผมก็จะเจ็บคอหน่อยๆกูตาอยู่ไหมนะ เปิดไป เจอเทปกาว ตัวนี้อีกหนึ่ง ขอไม่เจอกูตานะ โอเค ไม่เจอ โอเค โอเค ดีละ เปิดไป ไม่มี ก็ไม่มี วันนี้ผมจะบอกทางประตูนะ จุ๊บ อุ้ย เร็วๆ ขออนุญาตปรับอันนี้หน่อยนะครับ นิดนึง โอเค พอดีละ มา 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 ไม่มี ไม่มีเถอะ ของเอามา ไม่ โอ้ย คุณตา หามันดีๆหน่อยเนาะ อย่าให้มันรอดไปได้นะตา โอ้ย ยาย เช็ดก็หาดีอยู่แหละ แค่นั้นแหละ โอ้ย พวกนี้นี่ มันเป็นเหี้ยอะไรกัน มันจ้องจะหาฉันอยู่ได้ ฉันออกไปแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ ไอ้ตาโง่เอ้ย ไม่เจอยายนะ ไม่เจอ เปิดของ กูมึง เฮลิคอปเตอร์ เจอเนื้อ ไม่มี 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 ไม่เจอ ไปแล้วเด้อ วิ เธอส่งเสียง โอ้โห ผมจะเจอโคบา จึ๊บ โคนยาว นั่นไงตา มันอยู่ในนั้นน่ะ เกก็มาเข้ามาหน่อย ตา แกมาช่วยฉันหน่อยตาเอ้ย ฉันจะช่วยยังไงเนี่ย ไปแล้วเด้อยายเอ้ย ยาย กูไม่มีอะไร ปิด ปิด กูเจอปืนไฟฟ้า เหยียบ หยิบปืนไฟฟ้ามา คือ ไม่ได้มาทางไหนรอดูก่อนอุ้ยโทรศัพท์ผมแหลกครับอุ้ยไม่ได้แล้วไม่ เดี๋ยวกันละ
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger. And I
ตุนไปก่อนนะหนึ่งแบกเบอร์เบอร์เกิน รีบตื่นดี โอเค เดี๋ยวมา ตา อุ้ยกูตาแกก็ฆ่ามึงดี ไปแล้วมันไปแล้ว ขออนุญาตหยิบนะ ตาบอนี่ไง เต็มไปเลย ไอ้บวกซื่อบื้อเอ้ย เอามานี่กูจะ โอ้ย แกทำไมแกโง่จริงไอ้ตาบ้า เพราะผมมันแน่อยู่แล้วครับ นี่ไงเก็บ เอาโคบามา ปุ๊บ มีครีมตัดซะด้วย เสร็จผมละ นี่ไง ตัดสายฟ้า ขอมาไว้ก่อน อุ๊ยอันนี้จำเป็น อย่าเพิ่งตื่นนะอย่าเพิ่งตื่น ใส่อีกหนึ่ง เอาอันนี้มา มันอยู่ไหนกันวะ เห็นไม่อยู่หรอก หันเลย กุญแจเรือ ไม่มีนะครับไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมมาหาเล่นแล้วก็มาเล่นโหมด hard ให้ดูนะครับตอนนี้ก็ดู easy ไปก่อน อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้แกทำอะไรของแกวะน่ะแกนี่ Where are you คุณตาคุณตาอยู่ไหนครับ ปิดไว้ก่อน ไม่มีโอเค โอเคไม่มีนะ อุ้ย ทำไมได้เสียงเปิดประตู ไม่มีนะ ไม่มีโอเค ปลอดภัย อุ้ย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  ตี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 เลยเนี่ยมันตีตีแล้วเนี่ย โอ้ยแกจะหนีไปไหนน่ะไม่ได้หนีครับคุณตาแต่ผมจุบ ปิดประตูอ่ะอึ๊บ เดี๋ยว ตาเจอปืนผมแน่ หัวอะไรหัวอะไร หัวอะไรครับตา มาหน่อยมาหน่อยผมไม่ได้กลัวนะ ผมไม่กลัวหรอก ระดับคุณตาน่ะ อยู่ไหน ออกมาดิ เฮ้ย แกเรียกฉันอย่างนั้นเหรอ เร็วๆดิ <laughs> ไม่มาโอเคช่างมัน ปิดประตู ขอให้เป็นของดีโอเคพวงมาลัยดีมาก เปิดดูก่อนหามีอุ้ยกุญแจปืนลูกซอง สวย ยิงไปก่อนปุ๊บ โอเคลูกระเบิดเจือนี้ เฮ้ตาทำไมแกไม่มาดูกล้องวงจรปิดอะตา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยฉันกำลังจะไปดูอยู่ แกนี่ พอดีว่าแก่แล้วนะ โอ้ยแกน่ะไอ้โง่เอ้ย ฉันเอาอาหารไปป้อนให้ลูกแล้วเนี่ย โอ้ยวง กุญแจเรือ แม่งโง่ไอ้พวกนี้โง่ทั้งตาทั้งลูกเอ้ยทั้งตาทั้งยายเลยอุ้ยอุ้ย ว่ามันเป็นเรื่องโง่แหละ แต่กูนี่แหละโง่ อ่าฮ่านี่ไงวะน่ะ กูก็โง่โอ้โห โอ้โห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  เอาทุกทางเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ย แม่งหล่อทุกทางเลย เดี๋ยวพวกมันฉลาดด้วยนะ เห็นไหมตา ฉันเห็นมาแล้วเมื่อกี้นะ โอ้โห แต่มันช่างมาดักตรงนี้สิจริง Where are you หลานหลานออกมาเลย กูไม่ออกหรอกอีไก่ ไอ้กระแลกูไปและเด้อ กูไปและเด้ออีแก ลงไปบ่แม่นกูจะตีเจอ ตาบอดกูมองไม่เห็น โอ้ยแม่งเอ้ยเหี้ย ฟังกูตาย เออ โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้ยโน กำเห็นไหมไอ้ยายกูบอกแล้วว่ากูตาดี เออ กูยอมรับมึงก็ได้ แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็มาจากฝีมือกูที่ล่อให้มันลงไปช่องนั้นนะ โอ้ย ดูเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูไหม อีพวกโง่เว้ย กูนี่แหละโง่ไม่ใช่มัน มาหยิบมา ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อขอลงมากันเด้อ คอยขอเจอของดีๆที่กูต้องการออกได้ปึ๊บโอ้โห การไม่มา กูก็ขอขึ้นแล้วกันนะ ถ้าไม่มานะ ไปแล้วเด้อวู้ วู้ ตาหลับ แต่คุณยายก็ไปตรงนู้น กูลงไม่เอาเยอะยัง ดีกว่ายังดีกว่า กูตาตื่นกูตาตื่น ได้การละ ไอ้พวกนี้มันตื่นแล้วมันตื่นแล้วไม่ได้การไม่ได้การ เอาของลงบักไว้ก่อนนะ โยนมาไป โอเค ไว้ก่อน นี่ดีๆมึง กินต่อไม่รอแล้วนะ นี่เลยตายคู่เลย นอนด้วยกันเลยนะพวกเองน่ะ เว้ยไอ้ศพตานี่มันก็ช่างดีจริง อันที่ผมเล่น normal ไม่ผ่านก็เพราะศพคุณยายนี่แหละ มันตามไว้นะผมยิงไอ้คุณยายตายแล้วก็คุณตามันก็มาเข้าข้างหลังเฮ้ยไม่ใช่ เออใช่นั่นแหละเข้าข้างหลังต่อเลย เหมือนว่าผมจะใกล้จะออกได้แล้วนะ โอเค เอาอันนี้มาใส่ โอเค มันขึ้นละ ผมมาดูตรงนี้ต่อนะครับว่ามันมีอะไรไหม Yes sir ออกได้แล้วเด้อจานเอ้ย กูไปละไอ้พวกโง่ เฮ้ย กูตาทำไมแกไม่ฉลาดเอาซะจริง แกปล่อยให้มันหนีไปได้ ไม่ได้หนีครับ แต่เขาเรียกว่าเทพ ไปแล้วเด้อ ไปละ ต่อ ไอ้พวกกระจอกเอ้ย นี่ อ๋อ มันหนีไปเลยนะ ไปจับมันมาหน่อย ไปต่อกันที่บ้านสาม บ้านสองเอามันไม่อยู่ โอ้ ก็ได้
We were nothing.